หน่อง ธนาเขินไม่ไหวแล้ว ตอบสถานะแพรวาตอนนี้เรียกแฟนได้เลย เจอทัวร์ลงเบาๆสำหรับหน่อง ธนา ฉัตรบริรักษ์ หลังตอบสถานะความสัมพันธ์กับนักแสดงสาวแพรวา ณิชาภัทรไม่ชัดเจน ทำให้หลายคนมองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติฝ่ายหญิง จนเจ้าตัวออกมาโพสต์ไอจีชี้แจงใหม่อีกครั้ง ถึงขั้นต้องโพสต์ชี้แจงหลังจากให้สัมภาษณ์ไป จากครั้งที่แล้วใช่ไหม คือจริงๆ ต้องบอกว่าหลังจากที่ผมได้สัมภาษณ์ไป ผมไม่ได้อะไรเลย แต่ด้วยความที่ผมสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บ และมี feedback มา ผมก็เห็นเหมือนว่า มันไม่ค่อยโอเค ผมก็คิดว่าจะทำยังไงดี มันก็ต้องแก้ไข สิ่งที่เขาอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่า วันที่ผมพูดวันนั้น ผมไม่ได้จะปิดบังหรืออะไร เพราะผมก็บอกว่าโอเค ผมจีบเขานะ ผมคุยกับเขาอยู่จริงๆนะ อันนี้ทำเพื่อชาวเน็ต แต่แพรวาไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหม โอ้โห คือผมได้อ่านเหมือนกันนะ มันไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยครับ ชาวเน็ตบอกว่าดูไม่ชัดเจน ด้วยความที่เป็นแบบนั้น ผมก็เลยลงให้ดูและชัดเจนไปเลยดีกว่า มันทำให้เราไม่สบายใจเหรอ จริงๆ ไม่ใช่ไม่สบายใจครับ แต่เหมือนกับว่าคนอาจจะมองว่าผมผิดหรือเปล่า เข้าใจผิดหรือเปล่า ผมก็แค่ให้ทุกคนรู้แหละ ว่าผมชัดเจนนะ วันนั้นเป็นตู้เพลง วันนี้เป็นแฟนหรือยัง คือวันนั้นตอนที่สัมภาษณ์ วันนั้นคือวันที่ 13 แล้วถามผมว่าเป็นแฟนหรือยัง ผมก็ตอบไปตามความจริงว่ายังไม่ได้เป็น เพราะด้วยความที่วันที่ 17 กันยายน มันคือวันเกิดเขา ขอเป็นแฟนเหรอ ขนลุกเลยเนี่ย ก็คือใช่ ผมก็คิดเอาไว้แบบนั้นแหละ เหมือนมีการคุยวันที่ 13 มีการถามว่าเป็นแฟนไหม แต่ด้วยความรู้สึกมันอาจจะใช่แหละ แต่ยังไม่ได้มีการคุยกัน แต่วันที่ 17 คุยกันแล้วใช่ไหม คุยกันแล้ว ก็ถือว่าเป็นแฟนกันใช่ไหม ครับผม เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ไม่เกี่ยวกับข่าวใช่ไหม ไม่มีเลย คือผมคิดเอาไว้อยู่แล้วแหละ ด้วยความที่วันนั้น ผมลงรูปไปในวันที่ 13 คือผมตั้งใจเอาไว้ว่าจะลงวันที่ 17 มีรูป มีแคปชั่นครบเอาไว้หมดแล้ว พังหมดเลย ก็คือต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย พอเป็นแฟนต้องดูแลเขาดีขึ้นไหม ก็ดูแลตามเท่าที่ผมทำได้แหละ ขอเขายังไง พอดีว่ารถติดไฟแดงครับ ก็ประมาณอย่างนั้นแหละครับ ก็มีการพูดคุยกัน เขินกันไหมวันนั้น เขิน ผมก็เขิน เขาก็เขิน ด้วยความที่อาจจะคุยกันมานานแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันบ่อย เพราะหลังจากเปิดโควิดมาปุ๊บ เขาก็ทำงาน ผมก็ทำงาน เลยไม่มีโอกาสได้เจอกันเยอะ สามารถเขียนข่าวว่าแพรวาแฟนหน่องได้ใช่ไหม เรียนเชิญครับ